กขติย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้สุขจากหายใจเข้า สุขปฏิสังเวทีปัสสสิสามีติสิกขติ ย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้สุขจากหายใจออกจิตตสังขารปฏิสังเวทีอัสสสิสามีติสิกขติย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้จิตตสังขารจากหายใจเข้าจิตตสังขารปฏิสังเวทีปัสสสิสามีติสิกขติย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้จิตตสังขารจากหายใจออกปัสสัมภยังจิตตสังขารังอัสสสิสามีติสิกขติย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำจิตตสังขารให้ระงับอยู่จากหายใจเข้าปัสสัมภยังจิตตังสังขารังปัสสสิสามีติสิกขติย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำจิตตสังขารให้ระงับอยู่จากหายใจออกจิตตปฏิสังเวทีอัสสสิสามีติสิกขติย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้จิตจากหายใจเข้าจิตตปฏิสังเวทีปัสสสิสามีติสิกขติย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้จิตจากหายใจออกอภิปโมทยังจิตตังอัสสสิสามีติสิกขติย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ปราโมทย์ยิ่งอยู่จากหายใจเข้าอภิปโมทยังจิตตังปัสสสิสามีติสิกขติย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ปราโมทย์ยิ่งอยู่จากหายใจออกสมาทหังจิตตังอัสสสิสามีติสิกขติย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ตั้งมั่นอยู่จากหายใจเข้าสมาทยังจิตตังปัสสสิสามีติสิกขติย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ตั้งมั่นอยู่จากหายใจออกวิโมจยังจิตตังอัสสสิสามีติสิกขติย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ปล่อยอยู่จากหายใจเข้าวิโมจยังจิตตังปัสสสิสามีติสิกขติย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ปล่อยอยู่จากหายใจออกอนิจจานุปัสสีอัสสสิสามีติสิกขติย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้ตามเห็นซึ่งความไม่เที่ยงเป็นประจำจากหายใจเข้าอนิจจานุปัสสีปัสสสิสามีติสิกขติย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้ตามเห็นซึ่งความไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำจากหายใจออกวิราคานุปัสสีอัสสสิสามีติสิกขติ ย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้ตามเห็นซึ่งความจางคลายอยู่เป็นประจำจากหายใจเข้า วิราคานุปัสสีปัสสสิสามีติสิกขติย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้ตามเห็นซึ่งความจางคลายอยู่เป็นประจำจากหายใจออกนิโรธานุปัสสีอาสสิสามีติสิกขติย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้ตามเห็นซึ่งความดับไม่เหลืออยู่เป็นประจำจากหายใจเข้านิโรธานุปัสสีปัสสสิสามีติสิกขติย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้ตามเห็นซึ่งความดับไม่เหลืออยู่เป็นประจำจากหายใจออก
ปฏินิสักขานุปัสสี
อาสสิสามีติสิกขติย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้ตามเห็นซึ่งความสลัดคืนอยู่เป็นประจำจากหายใจเข้าปฏินิสักขานุปัสสีปัสสสิสามีติสิกขติย่อมศึกษาว่าเราเป็นผู้ตามเห็นซึ่งความสลัดคืนอยู่เป็นประจำจากหายใจออกเอวังภาวิตาโยภิกขเวอานาปานสติเอวังพหุลีกตาดูก่อนภิกษุทั้งหลายอานาปานสติที่บุคคลเจริญทำให้มากแล้วอย่างนี้แล มหาพลาโหติมหานิสังสา ย่อมมีผลมากมีอานิสงส์มากอิติดังนี้แล